สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง รถถังติดตั้งปืนกลไม่ก็ปืนเล็กประจันบานข้าศึกในระยะไม่กี่ร้อยหลาสงครามโลกครั้งที่สองเปลี่ยนมาใช้ขนาด 75 มิลลิเมตร สามารถสลุดยิงได้ถึง 8 นัด ดวลกับรถถังข้าศึกในระยะ 500 หลา เราจะเห็นการเพิ่มอำนาจการยิงของรถถังด้วยปืนที่ทรงอานุภาพมากกว่าที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่สอง แต่การเปลี่ยนแปลงเป็นผลจากอิเล็กทรอนิกส์อย่างแท้จริง กระทั่งทศวรรษที่ 60 การพัฒนาหยุดลง อย่างไรก็ตาม ช่วงทศวรรษที่ 70 ด้วยระบบคอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ที่ผสมผสานเพื่อความราบรื่นขณะเดินทางด้วยความเร็วสูงรถถังรุ่นใหม่อย่าง M1 เอบราม ตะลุยข้ามพรมแดนด้วยความเร็ว 45 ไมล์ต่อชั่วโมงและมีความแม่นยำยิ่งกว่า M60 จากปี 1965 ที่ยังประจำการอยู่ รถถังที่เชื่องช้าย่อมตกเป็นเป้าได้ง่ายขึ้น ปัจจุบันรถถังติดตั้งเทคโนโลยีชั้นสูงเครื่องเลเซอร์วัดระยะ วัดแรงลม และคอมพิวเตอร์ควบคุมวิถีการยิงที่จู่โจมเป้าหมายระยะ2 ไมล์ด้วยกระสุนนัดแรก อิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนบนยานเกราะรุ่นใหม่เรียกว่า FLIR หรือเครื่องจับความร้อน นำทางลูกทีมยามค่ำคืน ทำงานโดยตรวจจับความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิของมนุษย์สัตว์สภาพพื้นโลกและต้นไม้ จึงสามารถเห็นได้ในความมืดแม้แต่หมอกหนาหรือควัน ด้วยเครื่องตรวจจับความร้อนรถถังที่ต่อสู้กลางแสงจ้าในอนาคตยังสามารถปฏิบัติการยามค่ำคืนได้ด้วย
I tend to see it as an advantage for all time,
มันให้ประโยชน์ มหาศาลตลอดเวลาตลอดวัน
all day.
ถ้าหากว่าคุณค้นหาเกือบทั้งหมด
Small armor
ของยานเกราะ
camouflage with some
ถูกพรางด้วยรูปแบบต่างๆ
pattern, and you
คุณถอนตัวจากพื้นที่
out in an area and you want to scan the whole area.
เพื่อต้องการ สำรวจพื้นที่ ทั้งหมด
You may not
คุณไม่อาจจะเห็นได้ด้วยตาเปล่า
through
ด้วยสายตาปกติ
normal sight,
เพราะมันถูกพรางมาอย่างดี
a normal optical sight,
แต่ถ้าใช้เครื่องจับความร้อนคุณสามารถจะบอก
simply because camouflage at all.
จุด
If you
กำเนิดความร้อนได้ด้วยขอบเขตความ
use thermal sight,
แม่นยำ
you can tell that there's a heat source out there.
ระดับ 2,800 ถึง
The thermal sights are accurate to the point where
3,000 เมตรนะครับ
at
ก็หรือประมาณ2 ไมล์เนี่ย
800 to 2,000 meters,
คุณสามารถจะ
miles, you can tell the difference between a pig,
บอก ความแตกต่าง ระหว่าง
a rabbit,
หมูกระต่ายหรือมนุษย์
a human being, down
แม้แต่รถ จี๊ปกับรถถังอย่างชัดเจน
to So
ดังนั้นในทุก สภาพอากาศเนี่ย
all time, all day.
มันสามารถที่จะจัดการได้ รถถังปัจจุบันมีลูกทีม4คน คือหัวหน้าทีมประจำป้อมปืนพลประจำปืนพลบรรจุกระสุนและพลขับ
There is probably
หาความสะดวกสบายบนรถถังได้ยากโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นหัวหน้าทีมหรือพลประจำปืนแต่ก็ไม่ยกเว้นแม้พลขับหรือพลบรรจุกระสุน การเคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศอย่างรวดเร็วของรถถังขนาดใหญ่ อากาศที่พุ่งผ่าน แรงลมปะทะหน้า มันเป็นความรู้สึกที่ ฮึกเหิมความรู้สึกที่ไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งได้ ไม่ว่ามันจะถูกต้องหรือไม่นะครับ ประเด็นอยู่ในเชิงจิตวิทยาเมื่อคุณอยู่ในรถถัง คุณเชื่อมั่นในพลังของคุณ พลังการทำลายล้าง และแน่นอนครับมันมีค่ามหาศาลในแง่จิตวิทยาซึ่งหมายถึงความร้อนระอุในสมรภูมิเลือดของรถถังเต็มไปด้วยความฮึกเหิมเพราะเหล่าทหารล้วนเชื่อมั่นเพื่อทำในสิ่งที่ได้รับมอบหมาย ผู้คนมักจะลืมว่า เมื่อภายนอกอากาศหนาว มันก็ยิ่งหนาวภายในตัวรถนะครับ เมื่อข้างนอกร้อนข้างในก็ร้อนเช่นกัน เมื่อคุณเริ่มตะลุมบอนมันเหมือน ขึ้นสังเวียน50 ยกกับ ไมค์ไทสันเลยทีเดียวนะครับเป็นความต้องการอย่างสูงสุด จมูกของคุณเนี่ยจะต้องทนกลิ่นเหม็นของดีเซลกับคอได้ตลอดเวลา ผมคิดว่าจากจุดที่ยืนอยู่ มันไม่ใช่สิ่งง่ายเลยในหน้าที่ของทหารมันยากครับยากมาก มีอยู่สองทางที่สยบเกราะรถถังได้วิธีดั้งเดิมคือกระหน่ำยิงอย่างหนัก จู่โจมเป้าหมายด้วยความเร็วทะลุทะลวงเข้าใส่ จรวดประเภทนี้เรียกว่าจรวดเจาะเกราะโดยอาศัยหลักการทางกำลังน้ำหนักบวกความเร็วพุ่งฉิวขนาด1ไมล์ต่อวินาทีแรงปะทะขนาดพุ่งชนกำแพงที่ความเร็ว70ไมล์ต่อชั่วโมง แต่จรวดประเภทนี้ยิงได้จากปืนใหญ่เท่านั้น แบบที่ติดตั้งกับรถถัง